สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อน เอฟ ซี โชคดี ชาแนล ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับ ตรงกับเช้าวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์แล้วนะครับ ก็เมื่อวานต้องขออภัยนะครับ เพราะแอดก็ลงคลิปคุณยายช้าไปหน่อยนะครับ เนื่องจากมัวแต่ไปถ่าย ซิงค์นะครับ เขาเรียกถ่ายซิงค์นะครับ ไม่ใช่ เอ็ม วี เนาะ เพราะว่างบประมาณค่อนข้างจำกัดนะครับ <laughs> ก็เลยต้อง ถ่ายแล้วก็ไปประกอบเพลงเอานะครับ ก็ ฝันแรกเมื่อวานนะครับ ที่เราลงไปแล้วก็ ฝันคุณยายก็คิดว่าหลายท่านน่าจะได้ดูนะครับ และนี่ก็เป็นอีกฝันหนึ่งนะครับ เอ่อ ของคุณยายนะ ที่ น่าสนใจนะครับ สำหรับแอดน่าสนใจมากนะครับ แม้ว่าฝันนี้จะไม่มี เอ่อ ตัวเลขนะครับ แต่ สำหรับแอดแอดว่าฝันนี้ค่อนข้างมีน้ำหนักทีเดียวนะครับ สำหรับความฝันของคุณยายนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ร่วมสร้างโบสถ์เข้ามานะครับ และวันนี้ อย่างที่แอดบอกไปใน คลิปเมื่อวานของคุณยายเนาะ ลงก็เกือบสองทุ่มแล้ว ว่าสัญญาณวันนี้ค่อนข้างชัดเจนนะ สำหรับแอดแล้วคิดว่า มีลุ้นนะครับงวดนี้ ก็คุณยายเล่าว่า แกฝันว่าเห็น เห็นคุณพ่อของคุณยายอีกทีนะ เมื่อวานฝันเห็นแฟนเนาะ คือ คือ แต่ทีนี้ฝันเห็น คุณพ่อของคุณยายนะครับ ก็ อยู่ชั้นหนึ่งในบ้านเนี่ยแหละครับ พออยู่ในบ้านสักแป๊บหนึ่งนะครับ คุณยายก็ว่าได้ยินเสียงข้างบนบ้านนะครับ ชั้นสองนะฮะ ชั้นสองเขาเหมือนประมาณเรียกขึ้นไปดู เขาก็ไม่เชิงเรียกนะครับ เขาบอกคุณยายว่า มาดูปลา ปลามันร่วงไปข้างล่างนะครับ พอได้ยินอย่างนั้นนะครับ คุณยายที่กำลังคุยกับ คุณพ่อของคุณยายนะครับ ก็ คุณยายก็เดินขึ้นไปบนบ้านนะครับ แต่ปรากฏว่าพอเดินขึ้นไป ไม่มีคนนะครับ คือได้ยินแต่เสียงนะครับ และพอคุณยายขึ้นไปชั้นบนบ้านชั้นสองแล้วนะครับ คุณยายก็เห็นเหมือนเตาเนาะ ก็มีหม้อหุงข้าว ตั้งอยู่บนเตานะครับ เป็นเตาถ่าน แล้วข้างๆเตานั่นเองนะครับ ก็จะมีรูอยู่สองรูนะครับ เพื่อน เอฟ ซี คุณยายเล่าเล่าให้ฟังว่า <coughs> พอแกขึ้นไปข้างบน แกก็เห็นรูนั้นแกก็มองเข้ามาที่รูนะครับ รูรูหนึ่งรูมีอยู่สองรูนะครับ แต่นี่แกมองลอดรูมาข้างล่างเอ่อชั้นหนึ่งเนี่ยแหละ แกก็เห็นปลาอยู่ในรูนะครับ แต่ปรากฏว่าอยู่รูที่สองนะครับ คุณยายบอกว่า ไม่ถ้าไม่ปลานิลก็ปลาตะเพียนเนาะ ตอนที่แกกำลังเพ่งดูปลาปลาก็เหมือนกระพริบกระพริบ ยังไม่ตายเนาะ ก็ ข้างล่างเหมือนมีคนนะ เหมือนมีเสียงคนเยอะมาก แกรู้สึกอย่างนั้นนะครับ แต่ก็ไม่มีใครกล้าหยิบปลาของแกนะครับ ก็ ก็ถ้าตีเป็นตัวเลขก็ไม่น่ายากเนาะเพื่อน เอฟ ซี เนาะ แอดคิดว่าเลขนี้น่าจะไปโดนใจใครแน่นอนนะครับ ก็ คุณยายเขาบอกว่าความฝันแค่นี้แหละครับ แล้วนี่น่าจะเป็นความฝัน ฝันนี้นะครับ เหมือนเขามาย้ำก็แค่ฝันนี้เท่านั้นเองนะครับ ส่วนฝันแรกก็ ก็ตามที่ลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงเราไปจับสัญญาณ กันอีกทีนะครับวันนี้แอดจะพยายามลงสรุปโค้งสุดท้ายให้เร็วนะครับ เดี๋ยวไปดูช่างโดะจริงๆก็ฝันตั้งนานแล้วนะครับ ยังไม่มีเวลาถ่ายนะครับ ก็บางทีอาจจะย้ายเลขช่างโดะไปไว้หลังสรุปโค้งสุดท้ายนะครับ เพื่อความรวดเร็วสำหรับบางท่านที่เอ่อ กลัวไม่ทันนะครับเนาะ <laughs> เอกชนปิดเร็วเหลือเกินนะครับ บางที่สิบโมงนะครับเอาละครับวันนี้ก็ต้อง ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามนะครับ ยังไงก็อวยพรให้เพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีนะครับร่ำรวยร่ำรวย ขอให้วันนี้เราเฮยกช่องกันเลยนะครับ สวัสดีครับ